กง เป็นคนจีนแต่กำเนิดอ่าถูกต้อง ไม่งั้นจะเรียกกงไง ล่องเรือมาเมืองไทยคนเดียว เมื่ออายุได้ยี่สิบปี มาอยู่ที่จังหวัดตรัง เลี้ยงชีพด้วยการขายกาแฟ ต้มลูกเดือยและต้มถั่วเขียวขายให้กับกรรมกรประมาณสองร้อยห้าสิบคน ที่ทำงานแถวแม่น้ำกันตัง ก็เป็นคนจีนที่ไม่เคยฆ่าเป็ดไก่มาไหว้เจ้าเลย เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เมื่อแก่ตัวลงกงก็ให้แม่ขายกาแฟที่ร้านแทน ส่วนกงจะขี่จักรยานไปเล่นไพ่นกกระจอกที่ศาลเจ้าฮกเกี้ยน เข้าใจดีจังเลย ซึ่งกงได้รับมอบหมายให้ดูแล กงเห็นคนอื่นเอาของศาลเจ้าไปใช้ส่วนตัว ก็เลยเอามั่ง แต่เอาเพียงแค่มุ้งและโต๊ะสองตัวไปใช้ที่บ้านบ้าง ในวัยชรากงมีอาการหลงหลงลืมลืมแล้วละโลกไปด้วยอาการสงบเมื่ออายุเจ็ดสิบหนึ่งปี ยายเป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทยเป็นคนใจดี และอดทนมาก ยายจะทำข้าวเหนียวปิ้งให้ลูกสาวเอาไปขาย การขายข้าวเหนียวปิ้งน่ะไม่ได้ช่วยทำรายได้ให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่นัก ยายจึงเลี้ยงหมูขายเป็นรายได้พิเศษด้วย ยายต้องไปหาหยวกกล้วยมาเลี้ยงหมู วันหนึ่งยายไปซื้อต้นกล้วยต้นใหญ่ซึ่งมีน้ำหนักมาก ต้องแบกกันคนละข้าง แล้วยายก็ลื่นหกล้มก้นกระแทก จนมดลูกตกออกมา แต่ยายก็ไม่ปริปากบอกกับใครให้รู้จนมีเมื่อมีอาการตกเลือด ยายจึงเข้ารับการผ่าตัดมดลูก หลังจากผ่าตัดยายก็เป็นอัมพาตไปข้างหนึ่งต้องเดินกระเพกเป็นเวลาถึงหกปีเศษ หลังจากนั้นก็เดินไม่ได้เลยอีกเป็นเวลาปีกว่ารวมเวลาเป็นอัมพาตอยู่แปดปีจึงเสียชีวิต ก่อนยายเสียทางบ้านเป็นนิมนต์พระมาสวดมนต์ ทางใต้เรียกกันว่าสวดเป็น โดยเชื่อว่าเมื่อมีคนเจ็บหนัก ให้นิมนต์พระมาสวดนำทาง เมื่อตายแล้วจะได้ติดตามพระไปสู่สุคติ หลังจากที่พระสวดเสร็จแล้ว แค่พระเดินพ้นประตูบ้านไปถึงริมถนน ยายก็เสียชีวิต ชาวบ้านเชื่อกันว่ายายตามพระไปจริงๆ <laughs> หลังจากที่ยายเสียแม่ทำบุญส่งเงินไปให้ตามความเชื่อของจีน โดย ไม่ใช่ได้ใช้บัตรเครดิตนะ เผากระดาษเงินกระดาษทอง <laughs> เอ่ยชื่อกงและยายแล้วก็บอกว่าเงินจำนวนนี้ให้เอาไปใช้หนี้ ที่เหลือให้เก็บไว้ใช้จ่าย ก็คงเป็นธรรมเนียมเลย
ครับ
พี่สาวของแม่ คือป้านั่นแหละ สมัยรุ่นสาวเป็นคนสวย เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ จะคอยทำหน้าที่ดูแลบ้านดูแลกงดูแลยาย ทำอาหารให้กับทุกคน แต่พออายุได้ยี่สิบกว่าๆป้าเริ่มมีอาการของโรคประสาท นอนคลุมโป๊ก <coughs> ไม่พูดกับใคร บางทีก็พูดคนเดียว หลังจากที่กงและยายเสียชีวิตแล้วป้ามีอาการมากขึ้น บางครั้งคุ้มคลั่งวิ่งไปในตลาด กลางคืนนอนก็ร้องว่ามีคนเอาตะปูลงศพมาใส่หัวป้า บางทีก็ <laughs> ลงไปแช่น้ำโอ้คงร้อนมาก
โอ้
ในแม่น้ำกลางดึก หรืออาบน้ำทั้งเสื้อผ้าคือเกิดอาการคุ้มคลั่งแหละ ในปีสี่สามป้าก็ย้ายมาพักกับแม่ ด้วยความที่ป้า ชอบหนีออกไปนอกบ้าน แม่เกรงว่าจะไปถูกรถชน จึงต้อง
ล่ามไว้
ขังป้าไว้หลังบ้าน <laughs> ไม่ถึงกับล่ามหรอก
เอา
เมื่อใดก็ตามที่ประตูเปิด ป้าก็จะ
วิ่งหนีออกไปเลย
รีบออกมาด้วยความดีใจ
เออ
แล้วก็ไปเที่ยวเล่นนอกบ้านเสมอ บางเวลา <laughs> ป้าคุ้มข้าง <laughs> ป้าจะ ทำอะไรแม่
บีบคอแม่ ดึงผม
ถึงผมแม่ กับเคกหัว <laughs> ทำให้ต้อง
มัดมือไว้
ทุบตีกันบ่อยๆ
โอ้โห
<laughs>
ก็เหรอ
ระหว่าง
แม่กับป้า
<laughs> แม่ แม่จึงกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวต้องฟังไว้นะเพราะเดี๋ยวจะมีคำเฉลย บางครั้งทุบตีป้าถึงขนาดเลือดตกยางออกก็มี
โอ้
ป้าจึงจะสงบดัง <laughs> สงบลง <laughs> โอ้
อ๋อ
โหดจังเลยนะ
ครับ
แม่บอกว่าการที่ป้ามีอาการทางโรคประสาทอาจเป็นเพราะ
ผีเข้า
<laughs> ถูกต้องจ้ะ <laughs> ถูกคุณไสย หรือเพราะ
โดนของ
เอาคุณไสยแล้วไงล่ะ หรือเพราะผิดหวังในชีวิต เรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่ง ป้าไปพบขวด แก้วขนาดเท่าขวดยานัด วางอยู่ข้างกำแพงภายในบ้าน ป้าจึงเรียกแม่มาพร้อมกับเปิดดู ปรากฏว่าเป็น
น้ำมัน
ถูกต้องจากขวดน้ำมัน
อ๋อ
ผสม
ผสม น้ำน้ำมันผสม แป้ง
ผสมขี้เถ้า และ
กระดูก ขี้เถ้า น้ำมันขี้เถ้า แป้ง
หนอนจ้ะ
อ๋อ
แม่มักสอนลูกว่าถ้าเจอขวดประเภทนี้อย่าเปิด เพราะคนทางใต้ชอบเล่นของ อันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้นะจริงๆแล้วเขาเล่นบาง บางคนกันนะขึ้นชื่อมันขึ้นอยู่กับของอะไร
ครับ
ชอบเล่นของดี
ครับ
อย่างหนึ่ง
ครับ
ชอบเล่นคุณไสยในอีกอย่างแต่มันใช้คำรวมมือ
ครับ
ส่วนที่ว่าเป็นเพราะผิดหวังในชีวิตนั้นเพราะเคยมีคนมาชอบพอกันกับป้า แต่ก็มีเหตุมีเหตุทำให้ไม่ได้แต่งงานกัน ป้ามักพูดบ่อยๆว่าลุงและแม่ แต่งงานแล้วก็สบาย แต่แม่บอกว่าแต่งงานแล้วต้อง
ไม่สบาย ลำบากตรงนี้
หืม ต้องอดทนต่างหาก แม้จะมีการคุ้มดีคุ้มร้ายแต่บางครั้งป้าก็ดูเป็นปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไร เมื่อมีงานบุญกฐินพระราช ปีสี่ห้าและสี่หก ลูกได้นำผ้าไตรไปให้คุณป้าจบ <laughs> คุณป้าก็จบและอธิษฐานตามที่ลูกนำได้ มีหลานดีจังเลยทุกประโยค เวลาบอกให้ทำบุญป้าจะตั้งนะโมสามจบขึ้นมาเองอย่างคล่องแคล่วทุกครั้ง คือบางช่วงก็รู้ตัวอะไร คำถาม การที่กงเอาของศาลเจ้าไปใช้โดยพลการจะบาปเหมือนคนที่ยักยอกของวัดไหมคะ
อ๋อ
ก่อนที่กงจะเสียมีการเชิญเพื่อนบ้านมาสวดมนต์ให้ เพื่อนบ้านเป็นฆราวาส โดยใช้บทสวดบทสวดมนต์เดียวกันกับที่พระมาสวดให้ยายก่อนละโลก
ครับ
<laughs> เออธรรมเนียมนี้เดี๋ยวนี้ยังมีอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะ การที่ให้ฆราวาสสวดให้อย่างนี้มีผลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับการที่นิมนต์พระมาสวดคะ อันนี้ก็น่าศึกษานะ
ครับ
กงตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ยายทำกรรมอะไรมาจึงต้องผ่าตัดมดลูกอายุสั้นและเป็นอัมพาต การที่พระมาสวดให้เมื่อเจ็บหนักนั้นน่ะ ยายได้ตามพระไปเมื่อสิ้นลมจริงหรือไม่ ยายตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่าคะ ของและยายจะได้อะไรจากการที่แม่เผากระดาษเงินกระดาษทอง ส่งไปให้บ้างคะ ลูกจะทำอย่างไรกับความเชื่ออย่างนี้ ป้ามีวิบากกรรมอะไรจึงมีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย เป็นเพราะโดนคุณไสยจากขวดน้ำมันที่ไปเปิดนั้นหรือเพราะผิดหวังในชีวิตอย่างที่แม่คิดหรือเปล่าคะ ช่วยจำคำถามนะ
ครับ
แม่มีวิบากกรรมอะไรกับป้าถึงต้องรับเลี้ยงดูป้าต้องทุบตีกัน ลูกจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้แม่ต้องสร้างกรรมอีกต่อไป
ครับ
อ่ะเรามาฟังกันเลย นี่ฝันนี่ฝันนะ
ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมาก็เอามาเล่าเป็นนิยายปรัมปรา ฟังพอเพลินๆสบายๆกันนะจ๊ะ การที่กงเอาของศาลเจ้าไปใช้ส่วนตัว ก็ทำให้จิตผูกพันกับศาลเจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาเฝ้าศาลเจ้า
อ๋อ
แต่เนื่องจากทำทานมันน้อย จึงเป็นภูมิเทวาจนจน อดอดอยากอยากไม่ค่อยจะมีอะไรกินเลย
โอ้
ก็ไปเล่นไพ่นกกระจอก
ครับนกกระจอก
แต่บาปก็ไม่มากเหมือนคนยักยอกของวัด ไม่ว่าฆราวาสหรือพระมาสวดให้ฟังก็ตาม ขึ้นอยู่กับผู้ฟังเป็นหลัก ว่าได้ส่งจิตคล้อยตามบทสวดมนต์ได้แค่ไหน
อ๋อ
โดยที่ใจว่าผ่องใสมากน้อยเพียงใด
ครับ
เหมือนเราเปิดเทปพอดีพระมาสวดหรือใครสวดให้ฟังอะไรเงี้ย เหมือนญาติลูกหลานหรืออะไรสวดให้ฟัง ขึ้นอยู่กับตอนฟังนะส่งใจ ตามมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและใจผ่องใส ขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง ยายต้องมาถูกผ่าตัดมดลูกเพราะเศษกรรมกาเมเจ้าชู้นะ ที่เป็นอัมพาตเพราะฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ปัจจุบันในชาตินี้ และที่อายุสั้นก็เพราะกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้า ตอนก่อนตายใจยายผ่องใสเพราะนึกถึงพระได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านเห็นองค์พระในตัว แต่นึกถึงพระและใจสบาย
ครับ
คือนึกเออใจอยู่กับพระนะ เข้าใจตรงนี้ไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
เมื่อตายแล้วก็เห็นเป็นช่องทางสว่าง ท่านเลยลอยขึ้นไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นเงิน เป็นเทพธิดาดีกว่ากงจ้ะ
ครับ
กงและยายได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงมีสภาพที่ดีขึ้นคือ กงหายอดอดอยากอยาก ส่วนยายก็มีทิพยสมบัติที่ดีขึ้นจ้า กงและยายไม่ได้อะไรเลยจากการที่แม่เผากระดาษเงินกระดาษทอง <laughs> ส่งไปให้
ครับ ครับ
จะได้ต้องทำบุญ นี่มันทำมาเป็นธรรมเนียมแล้วก็ไม่รู้จะว่าไง เพราะในปรโลกไม่ได้ใช้กระดาษเงินทอง
ครับ
ใช้แต่บุญและบาปที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ บาปก็ ทุกข์บุญก็สุข แต่คนที่ได้คือ คนที่ขาย <laughs> กระดาษเงินกระดาษทอง คือได้เงินอันนี้ได้ของแท้ ได้ใช้ในชาตินี้ ลูกต้องให้ความรู้นี้กับคุณแม่ให้ทราบว่าปรโลก เขาใช้อะไรและทำอย่างไรกงและยายจะได้บุญจ้าต้องไปให้ความรู้กับแม่
ครับ
ป้าที่คุ้มดีคุ้มร้ายเพราะ อ่ะสันนิษฐานวิทยา
โดนของ
โดนของ
สุรา
ถูกต้องจ้ะวิบากกรรมสุราของป้า
โอ้
เห็นไหมกรรมสุรานี่ดีไหม
ไม่ดีครับ
เห็นไหมควรดื่มไหม
ไม่ควรครับ
ควรทุบไหม
ควรครับ
ควรเลิกผลิตไหม
ควรครับ
ควรเลิกขายไหม
ควรเลิก
ควรเลิกดื่มไหม
ควรเลิกดื่ม
นี่เห็นไหม วิบากกรรมสุราของป้าเรื่องก็มีอยู่ว่า ท่าน ในชาตินั้นได้เกิดเป็นผู้ชาย ชอบดื่มสุรา มาเมาแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอาจินกรรม
ครับ
เมาแล้วก็ชอบทำร้าย หลังจากตายแล้วไปมหานรกไปตามขั้นตอนอะไรแล้วนั้นเราตัดตอนมาตอนนี้
ครับ
เมื่อมาเกิดในชาตินี้ กรรมที่ ท่าน คุ้มคลั่งก็เพราะเมา และชาตินี้ ที่ท่านถูกทุบ คือถ้าไม่ทุบแล้วก็ ก็จะไม่ยอมสงบก็เพราะกรรมที่เมาแล้วชอบไปทำร้ายผู้อื่น
โอ้
ไม่ได้เกิดจากคุณไสยหรือผิดหวังในชีวิตหรอกจ้า
ครับ
แม่กับป้าที่ต้องทุบตีกันเพราะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
เป็นสนับสนุน
คู่กรณี
สนับสนุน
สนับสนุนวงเดียวกัน อะ
อ่าแฟนเก่า
อะไรนะ
แฟนเก่าครับ
ทำไมเก่งอย่างไรพวกนี้เนี่ย ป้าคืออดีตสามีในชาติที่ขี้เมา
อ๋อ
คือชาตินั้นแม่เป็นภรรยาของท่าน แต่กรรมเจ้าชู้เห็นไหมทำให้กลับมาเป็นผู้หญิงนี่ไง
ครับ
เมาเจ้าชู้ตบตี กรรมขี้เมา คุ้มคลั่ง ทำร้ายก็ถูกตบตี
ครับ
กรรมเจ้าชู้ก็มาเป็นผู้หญิง
ครับ
ป้าคืออดีตสามีในชาติที่ขี้เมาคือชาตินั้นแม่เป็นภรรยาท่าน ก็ทำกับแกล้งให้ตามหน้าที่ทำไม่ทำ สามีก็จะโวยวาย
โอ้
เมื่อสามีเมามาก็ตบตี
โอ้โห
<laughs> กับภรรยาเป็นประจำ
เออ
เมาดีไหมอย่างนี้
ไม่ดีครับ
โดยวิบากกรรมนี้แม่จึงต้องมาดูแลป้า
โอ้
ที่คุ้มดีกำลายเพราะกรรมสุรา คือไปทำกับแกล้มให้อะไรอย่างเงี้ยแม้ไม่ได้เต็มใจแต่ก็มี เชื้อเศษ วิบัติมา อีกทั้งต้องทุบตีกันเหมือนชาตินั้น
ครับ
ลูกต้องแนะนำแม่ว่า แม่ ต้อง อดทน อดทน อดทนอย่างเดียว อดทน แล้วสร้างบุญหนีกรรมไป สร้างทุกบุญแล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นวิบากกรรมนี้จ้ะ ส่วนตัวลูกเองก็เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะ ไอ้นี่แถมก็ไม่ได้ถาม
ครับ
แต่ชอบมีนิสัยดื้อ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  และบางครั้งก็มีทิฏฐิมานะ จึงทำให้พลัดไปเกิดในที่ลำบากก่อนจะมาเจอหมู่คณะ
เออ
ชาตินี้จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกคนแล้วหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้านตั้งแต่เกิดมาสร้างบารมีในภพชาติต่อไปจ้า
สาธุ
เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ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  มีมานะทิฏฐิไอ้จริงๆของแถมมันก็จะแถมอยากแถมเท่าไหร่หรอก
ดีครับ
อ่ะมาดูภาพกันนิดหน่อย คุณตาตอนมีชีวิตชอบไปที่ศาลเจ้าเป็นประจำ ปฏิศาลเจ้าเนี่ยไม่มีทักขิไณยบุคคลนะ ก่อนตายเพื่อน <laughs> มาสวดมนต์ให้ แต่ก็ไม่ได้บุญอะไรมากนักได้แค่นิดหน่อยเพราะว่าใจไม่ได้ผ่องใส เห็นแต่นกกระจอก
ครับ
ไพ่นกกระจอก
ครับ
ทำให้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นต่ำที่ศาลเจ้าที่ตนเองชอบไป ตอนเกิดที่ศาลเจ้าใหม่ๆนั่นน่ะ ได้แต่ดูคนอื่นเขากิน
อ่า
แต่ตัวมันอดๆอยากๆไม่ค่อยจะมีกิน
โอ้
เห็นไหมพอไม่ได้ทำทานนี่เห็นไหม อยากความชำนาญในการเล่นไพ่นกกระจอกไป
ไม่
จับนกกระจอกในปรโลก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ยายมีบุพการเคยเกิดเป็นผู้ชายชอบฆ่าสัตว์ทำอาหารและผิดศีลกามี ของยาย ชาตินี้จึงต้องเกิดเป็นผู้หญิงถูกผ่ามดลูกผ่าตัดเป็นอัมพาตและอายุสั้น ก่อนเสียชีวิตได้นิมนต์พระมาสวดที่บ้านทำให้จิตช่วงสุดท้ายผ่องใส ตายแล้วก็ไปเลยไปเกิดเป็นอากาศเทวามีวิมาน สีเงิน ส่วนคุณป้าอดีตชาติเป็นผู้ชายชอบดื่มสุราภรรยาต้องคอยทำกับแกล้มให้กินอย่างเสียไม่ได้ ขนาดทำไปอย่างนั้นนะ ยังต้องมาลุยกัน แล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้ชอบดื่มเหล้าและมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำ ชาตินี้ <laughs> จึงเกิดเป็นผู้หญิงและมีอาการทางประสาท แม่ในชาตินี้คือภรรยาของป้าซึ่งเป็นชายขี้เมาในชาตินั้น ชาตินี้จึงต้องมาคอยดูแลและบางทีก็ต้องตบตี <laughs> ใช้ความรุนแรง <laughs> เพื่อให้ป้าสงบลง
ครับ
<laughs> หลานสาวทำบุญอุทิศให้
ครับ
ทำให้คุณตาคุณยายตอนนี้มีสภาพดีขึ้น
ครับ
นี่ได้บุญเพราะหลาน